อภิญญาคือความรู้ยิ่ง ในพระพุทธศาสนามี6อย่างคือ การแสดงฤทธิ์ได้ หูทิพย์ ญาณรู้จักกำหนดใจผู้อื่น การระลึกชาติได้ ตาทิพย์ ญาณรู้จักทำอาสวะให้สิ้น หลายคนคงคิดว่าการที่เกิดการมีคุณสมบัติพิเศษในการหยั่งรู้นั้น เป็นพรจากสวรรค์ แต่ความจริงแล้วมันมีเหตุและผลในตัวของมันมากกว่าที่คิด หลายคนพยายามที่จะฝึกจิตให้มีสิ่งที่พิเศษกว่าคนอื่น แต่หลายคนกลับได้ในสิ่งที่คนอื่นต้องการ และสำหรับบางคนนั้น ซึ่งไม่ได้ต้องการอภิญญาด้านใดเลย หลายคนใช้อำนาจที่มีในการสร้างประโยชน์แก่โลก แต่บางคนใช้มันเพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่ตัวเองแต่เพียงผู้เดียว คุณจะได้ความรู้จักพวกเขาในอภิญญา พี่ผมว่าเขาไม่เชื่อเราหรอก เขาไม่สนใจเรื่องที่พี่บอกหรอก เกื้อบุญพูดกับบัวบูชาหลังจากกลับเข้าบ้าน ไม่เป็นไร แล้วแต่เขา เธอเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยครั้งจนเริ่มชิน เรื่องแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล บางคนเชื่อที่ชื่อเสียง ท่าทาง หน้าตา อายุ และบางคนเชื่อในสิ่งที่เธอพูดโดยไม่สนใจชื่อเสียง เพศ หรืออายุ บัวบูชา หรือบัว หญิงสาววัย 28 ปี เธอเกิดมาพร้อมอภิญญาในด้านตาทิพย์ เกื้อบุญหรือเกื้อ น้องชายเพียงคนเดียวของบัวบูชา ผู้ต้องคอยติดตามดูแลบัวบูชาเสมอมา โดยเป็นห่วงในสิ่งที่พี่สาวเป็นมาตั้งแต่เกิด และมันเป็นความบังเอิญ เมื่อเธอได้ไปทานอาหารที่ร้านอาหารร้านหนึ่งกับน้องชายของเธอ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จ เธอเห็นสวนข้างร้านจึงเดินออกไปเล่น แต่พอเธอเดินผ่านต้นไม้ข้างบ่อปลาที่ปลูกกันอยู่เป็นกระจุก เธอกลับมีความรู้สึกอึดอัดขึ้นอย่างบอกไม่ถูก แทนที่จะรู้สึกสดชื่น เพราะได้อยู่ใกล้ต้นไม้ เธอจึงรีบเดินกลับเข้ามาที่โต๊ะ เมื่อเธอหันหลังไป เธอกลับเห็นเงาดำ จึงตั้งสมาธิเพ่งจิตไปตรงต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น และสิ่งที่เห็นในสมาธิก็คือเงาดำเคลื่อนไปมา โดยวนเวียนอยู่ตรงนั้น และมีโถกลมสีขาวโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินและเงาดำนั้น บัวชุ โอเคขัดก่อนค่ะ บัวบูชาจึงขอพบเจ้าของร้านพร้อมเล่าทุกอย่างที่ได้เห็นให้ฟัง และได้แนะนำว่าพื้นที่ข้างบ่อตรงต้นไม้ใหญ่หลายๆต้น น่าจะต้องปรับแต่งให้ดูโล่ง หรือย้ายออกไปปลูกบริเวณอื่น จะทำให้พื้นที่นี้ดูดีขึ้น เงินทองจะไหลมาเทมา จุดประสงค์ที่บัวบูชาต้องการนั้นคือ ต้องการให้เห็นโถสีขาวที่อยู่บริเวณนั้น สิ่งนั้นยังไม่ไปไหนวนเวียนอยู่ตรงนั้น เพราะมีคนนำมาทิ้งไว้อย่างไม่สนใจ ทำไมพี่ต้องบอกเขาด้วยล่ะ ทั้งๆที่พี่ไม่ต้องการบอกก็ได้ แกนี่อยากรู้อยากเห็นจริงๆแล้วรู้บ้างไหมว่าแม่อยากให้กลับบ้านบ้าง โอ้ยพี่แม่ก็แค่ถามว่าจะมีเมียเมื่อไหร่เชื้อเกลือสิ ทำไมถึงต้องบอกเหรอ ต้องบอกเพราะว่าเรื่องที่เธอเห็นนั้นมันไม่ได้เห็นหรือรู้สึกตลอดเวลา การที่เธอได้พบและเห็นด้วยตาที่สามนั้นเป็นเรื่องพิเศษมาก และถ้าสิ่งที่เห็นสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้กับใครหรือสิ่งใดที่เธอพบเห็น เธอจะทำตามที่ตั้งใจตั้งแต่แรกคือช่วยเหลือเท่าที่ทำได้ สิ่งที่วนเวียนอยู่ไม่ไปไหนไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดก็เป็นความทุกข์ทรมานอย่างหนึ่ง พี่เป็นคนอื่นยังไงเรื่องนี้เจ้าของต้องเป็นคนจัดการด้วยตัวเอง สาธุ จะบวชเมื่อไหร่ดีครับ ถ้าพี่บวชแกก็ต้องกลับไปอยู่บ้านจำได้ใช่ไหม บัวบูชาบอกน้องชายเสียงเรียบ เสียงพระสวดเป็นรอบที่สองดังก้องไปทั่วงานศพญาติที่เธอเคารพจัดในบ้านของท่านที่นี่จะสวดเต็มทั้งบทซึ่งใช้เวลาสวดมากกว่าในกรุงเทพเธอหลับตาลงเพื่อต้องการรำลึกถึงผู้วายชน แต่มีแสงสว่างเกิดขึ้นในความมืดในตาเธอทำให้เธอต้องหยุดและลืมตา แสงอะไรน่ะ เธอพึมพำกับตัวเองแล้วมองไปโดยรอบเพื่อหาว่ามีใครส่องไฟมาทางเธอหรือไม่แต่ก็ไม่มีครั้นพอเธอหลับตาลงอีกครั้งก็ยังคงเห็นแสงเช่นเดิมแสงนั้นมาจากไหน แสงนั้นต้องการบอกอะไรนะ เธอหลับตาลงอีกครั้งเพื่อสงบใจอุทิศบุญให้แก่ญาติของเธอแต่ก็ยังคงปรากฏแสงนั้นขึ้นอีกและยังมีความรู้สึกว่ามีใครคนหนึ่งจ้องมองเธออยู่ด้านหลัง สวัสดีครับ เสียงผู้ชายทักบัวชมพู คัดค่ะ สวัสดีครับ เสียงผู้ชายทักบัวบูชา อุ๊ย เธอสะดุ้งเพราะก่อนหน้านี้เธอไม่เห็นใครอยู่แถวนี้เขาดูเป็นผู้ใหญ่รูปร่างผอมสูงและเธอรู้สึกถึงความเป็นมิตรคล้ายกับรู้จักกันมานาน เมื่อตอนพระสวดผมขอโทษที่เข้าไปรบกวนคุณ เธอไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูดรบกวนอะไรกันนะ ที่แสงนั่นทำให้คุณรำคาญ เขามองจ้องไปในดวงตาเธอ คุณรู้ว่าบัวเห็น คุณเป็นคนทำให้เกิดแสงนั้นแสดงว่าคุณเองก็มีเหมือนที่บัวมี บัวบูชาถามออกไปตามตรง ใช่ และเราเคยพบกันมาแล้วเมื่อ7 ปีก่อน ผู้หญิงที่กำลังเดินมาคือคนที่เคยพบกันเมื่อ7 ปีก่อน เธอดูเรียบร้อยเช่นเดิมและมีสิ่งเพิ่มขึ้นในตัวเธอคือแสงสีฟ้าที่หน้าผากของเธอดูสดใสและมีพลัง มีแสงเรืองรองแสดงถึงสิ่งที่เป็นมงคลที่คอยคุ้มครองเธออยู่ตลอดเวลา โชคชะตาทำให้เขาได้พบกับเธออีกครั้ง บริเวณบ้านหลังนี้สงบและอบอุ่นเต็มไปด้วยสิ่งดีงามที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่สำหรับเขาแล้วเขาสามารถสัมผัสได้ทันทีที่เข้ามาในเขตบ้าน เขาเดินทางมาถึงช้ากว่ากำหนด จึงต้องรอให้พระสวดเสร็จก่อน และเข้าไปเคารพศพ ตอนหลับตาเพื่อร่วมฟังสวด เกิดแสงสีฟ้าให้เขาเห็น เขาลืมตาแล้วมองหาแสงสีฟ้าในจิต จึงเห็นแสงสีฟ้าที่ผู้หญิงคนนั้น คิดจะลองดูว่าเธอจะสัมผัสได้หรือเปล่า เขาคิดและเพ่งไปมองที่เธอ นั่นไง เธอมองหาและมองคล้ายกับรู้สึกว่าเราจ้องมองเธอ เขาขึ้นไปเคารพศพด้านบน ซึ่งเป็นโถงใหญ่ตั้งศพ และอีกด้านเป็นห้องที่มองเห็นโต๊ะหมู่บูชาอย่างชัดเจน สาธุ เขาไหว้ ตรงหน้าห้องและหันไปพบกับสิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้เห็น ท่านคือผู้คุ้มครองและจะคอยดูแลเธอจากอมนุษย์สิ่งชั่วร้าย หลังจากเคารพศพเรียบร้อย ภวัตผู้มีตาที่สามที่สามารถมองเห็นอีกมิติหนึ่งได้ พลังจิตที่แกร่งกล้า เกิดจากการปลีกตัวทำสมาธิ ถือศีล ทำบุญ และเดินทางไปยังที่ต่างๆ เพื่อเสริมสร้างพลังของเขาให้แกร่งยิ่งขึ้น ภวัตได้เล่าเรื่องที่เคยพบกับบัวบูชาให้เธอฟัง เธอจึงจำได้ บัวจำได้แล้วค่ะ สบายดีนะคะ ไม่ได้พบกันเลย ครับ เพิ่งกลับมา คุณบัวดูดีขึ้นนะครับ คุณบัวรับจิตที่ผมส่งไปถึงได้ แสดงว่าคุณเริ่มรับจิตสื่อสารได้แล้ว เรียกว่าตอนที่ผมเริ่มต้นนะครับ เร็วกว่าตอนนั้นมาก ก็คงจะเป็นแบบที่คุณภวัตพูดนะคะ แต่ก็ยังไม่ต่อเนื่องบางทีก็ได้บางครั้งก็พยายามมากก็ไม่ได้ค่ะ ครับ แต่ละคนไม่เหมือนกัน เขามองและเริ่มพูดคุยถึงสิ่งที่เขาพบในสถานที่หนึ่ง เล่าเรื่องราวที่เขาได้พบมาด้วยความตื่นเต้น เล่าการปฏิบัติกรรมฐานให้เธอฟัง ที่ผมเล่าให้ฟังเพราะในอนาคตคุณบัวต้องเตรียมตัวรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ เขามองไปที่ด้านหลังและกำหนดจิตเคารพ วันนี้เป็นวันที่บัวบูชานัดหมายกับภวัตที่จะได้ไปในที่ภวัตจะใช้เป็นสถานที่ช่วยบัวบูชาในการฝึกความเข้มแข็งของจิต และสถานที่นี้ยังเป็นที่ที่จะตอบคำถามที่บัวบูชาอยากรู้มาตลอดว่า เพราะอะไรเธอจึงเป็นคนที่ถูกเลือกที่ได้รับอภิญญาพิเศษนี้ ทั้งที่เธอไม่เคยใฝ่ฝันที่จะอยากมีแบบคนอื่นๆเลย หลังจากเดินเข้ามาสิ่งแรกที่บัวบูชาสัมผัสได้คือความรู้สึกอบอุ่น สบายใจ และรู้สึกเศร้าใจในเวลาเดียวกันทำไมนะมันถึงได้รู้สึกแบบนี้ สถานที่นี้เป็นเพียงวัดโบราณวัดหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเธอเคยผ่านมาหลายต่อหลายครั้งแต่ไม่เคยเข้ามาเลยสักครั้งนี่ถือเป็นครั้งแรก แต่เธอกลับรู้สึกว่าผูกพันกับสถานที่แห่งนี้อย่างบอกไม่ถูก คุณบัวรู้สึกอย่างไรบ้างครับตอนนี้ภวัตเอ่ยถามออกไปเพราะเห็นสีหน้าของเธอแปลกไป บัวรู้สึก คุ้นเคยอบอุ่นและเศร้าใจในเวลาเดียวกันนะคะ แล้วเห็นอะไรไหม ไม่ค่ะไม่เห็นอะไรเลยแต่รู้สึกนี่เป็นครั้งแรกที่ไม่เห็นแต่รู้สึก ลองตั้งจิตอธิษฐานดูสิแล้วคุณจะรู้ว่าเพราะอะไร บัวบูชาหลับตาลงตั้งจิตและสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าคือผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาคล้ายเธอแต่งตัวด้วยชุดไทยโบราณใบหน้าสวยแต่กลับมีรอยน้ำตาตรงบริเวณข้อเท้ามีตรวนผูกติด และข้างกายหญิงผู้นั้นมีศพของหญิงสาวอีกคนหนึ่งนอนอยู่หญิงสาวผู้นั้นหน้าตาเหมือนเธอไม่มีผิด นี่มันคืออะไรกันมันเกิดอะไรขึ้นบัวบูชาตกใจลืมตาขึ้นทันที คุณภวัตคะบัวเห็นตัวเองนอนตายอยู่ตรงนี้ มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งเฝ้าศพบัวอยู่ตรงนี้มันคืออะไรกันคะสิ่งที่บัวเห็นมันคืออะไร สิ่งที่คุณเห็นคือคุณกับพี่สาวคุณเมื่อชาติก่อน คุณสองคนพี่น้องได้รับคำสั่งจากพ่อให้มาเฝ้าสมบัติของต้นตระกูล ในตอนที่เกิดสงครามพี่สาวคุณยอมเสียสละที่จะเฝ้าสมบัตินี้เองเพื่อให้คุณได้ไปเกิดใหม่เพื่อบำเพ็ญประโยชน์ในการช่วยเหลือสรรพสัตว์ที่เวียนว่ายตายเกิดให้พ้นทุกข์ พี่สาวคุณยอมติดอยู่ในห้วงแห่งกรรมเพื่อให้คุณได้มาเกิดให้คุณได้รับอภิญญาจากสุดทิพย์ เพื่อช่วยเหลือบรรดาดวงวิญญาณที่ยังไม่สามารถไปเกิดได้และเมื่อคุณสามารถควบคุมจิต และสามารถสร้างกุศล ได้เพียงพอแล้วก็คุณก็จะสามารถมาปลดปล่อยวิญญาณพี่สาวคุณได้ พี่สาวของคุณจะได้ไปเกิดตามกรรมของเขาต่อไปเพราะก่อนตายคุณตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าคุณจะมาเกิดเพื่อช่วยเหลือเหล่าวิญญาณที่ยังไม่หลุดพ้น และไม่ได้รับการปลดปล่อย ให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีจิตอธิษฐานดีก่อนสิ้นใจทำให้คุณเกิดมามีอภิญญาจากสุดทิพย์ในชาตินี้ เหตุที่ภวัตรับรู้อดีตชาติของบัวบูชาเป็นเพราะว่ามนต์คาถาที่สะกดวิญญาณในสถานที่แห่งนี้นั้นเกิดจากเขาในชาติก่อนเป็นผู้กระทำการสะกดไว้เขาฝึกฝนจิตจนสามารถระลึกชาติของตัวเองได้จึงทำให้เขาได้นำพาบัวบูชากลับมาเพื่อทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้แต่มันยังไม่ใช่ตอนนี้ บัวบูชาเองยังคงตั้งฝึกจิตและสร้างบุญกุศลอีกมากก่อนที่จะสามารถปลดปล่อยวิญญาณในที่แห่งนี้ได้ เหตุที่ต้องพาบัวบูชามาเพียงเพราะทุกวันนี้บัวบูชายังมีคำถามในใจเสมอว่าทำไมต้องเป็นเธอที่เป็นผู้รับภาระนี้มันเป็นเหตุให้บัวบูชาไม่สามารถที่จะก้าวต่อไปได้แต่ตอนนี้ทุกอย่างถูกเปิดเผยแล้วบัวบูชาเองรับรู้แล้วและจากนี้มันจะไม่มีอะไรมาทำให้บัวบูชาลังเลที่จะทำจะช่วยจะปฏิบัติเพื่อที่จะให้จิตของตนเข้มแข็งขึ้นเพื่อที่จะกลับมาปลดปล่อยดวงวิญญาณพี่สาวผู้มีพระคุณและทำตามเจตนาของตนเองตั้งแต่ชาติก่อน บัวเข้าใจแล้วค่ะบัวขอบคุณนะคะที่ทำให้บัวได้รู้และสิ้นสงสัย แต่ต่อจากนี้บัวขอรับรู้ด้วยตัวเองนะคะมันจะเป็นแรงจูงใจให้บัวยิ่งพยายาม เพราะยิ่งอยากรู้ยิ่งต้องพยายามจริงไหมคะ บัวบูชากล่าวพร้อมยิ้มให้ภวัตทั้งที่ในใจนั้นเกิดคำถามมากมายแต่บัวบูชาเลือกที่จะหาคำตอบด้วยตัวเอง การพึ่งตนเองนั้น เพื่อหาว่าชาติหน้ามีจริงบัวบูชาคิดว่าจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆไม่ใช่เกิดมาเพื่อที่จะชดใช้แก้ไขในสิ่งที่ติดค้างอยู่ร่ำไป หลังจากวันนั้นบัวบูชาตัดสินใจเข้าวัดถือศีลปิดวาจาเป็นเวลา9วันเพื่อที่จะฝึกจิตและอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายแต่มันก็ยังมีเหตุให้บัวบูชาไม่สามารถปิดวาจาครบ9วันเพราะเกิดไปเห็นแม่ชีคนหนึ่งมีเด็กชายขี่คออยู่ตลอดเวลา หนูไปขี่คอแม่ชีทำไม แม่ชีท่านตั้งใจถือศีลภาวนาทำแบบนี้มันจะเป็นบาปกับเจ้าเองนะหนูน้อย บัวบูชาส่งกระแสจิตให้หนูน้อยตนนั้น หนูไม่บาปหรอก เขาอยากรับกรรมหนูเป็นเจ้ากรรมนายเวรหนูเลยมาอยู่ตรงนี้ที่นี่ถ้าเขาไม่ฆ่าหนูหนูก็ไม่มาหรอก จริงอยู่ที่หนูเป็นเจ้ากรรมนายเวร แต่มันไม่จำเป็นนี่ที่เจ้ากรรมจะต้องมาสร้างกรรมให้ตนเองเพิ่มถูกไหม เราเป็นเจ้ากรรมแต่ถ้าเราสามารถอโหสิกรรมให้เขา เราก็จะได้บุญในสิ่งที่เคยทำกรรมใดๆไว้อะนายเวรจะเป็นผู้พิพากษาเขาเอง มันไม่คุ้มเลยที่เจ้าจะเอาบุญที่สั่งสมมาเพื่อใช้ในการตามจองเวรเขาเช่นนี้ถูกต้องไหมอโหสิกรรมให้เขาเถอะ และไปตามกรรมของเจ้าเพื่อที่จะรอวันได้ไปเกิดยังภพภูมิต่อไป บัวบูชาเกลี้ยกล่อมวิญญาณน้อย เขาจะได้รับกรรมที่ทำจริงเหรอ วิญญาณน้อยหันมาถาม เจ้ากรรมหยุดเจ้านายไม่หยุดตัวเองควรหยุดเพื่อให้นายเวรทำงานของเขาเชื่อพี่เถอะ หลังจากที่เจรจากับวิญญาณน้อยแล้ว บัวบูชาจึงเดินไปหาแม่ชีเพื่อบอกกล่าวในสิ่งที่เห็น แม่ชีตอบกลับมาคือ แม่ชีรับรู้และยอมรับในสิ่งที่วิญญาณน้อยทำ เพราะก่อนมาบวชแม่ชีเป็นพยาบาล แต่กลับเอาอาชีพนี้เป็นสิ่งที่ทำลายชีวิตคน แม่ชีเคยเปิดคลินิกทำแท้งเถื่อน สุดท้ายพอแม่ชีแต่งงานกำลังจะมีลูก แม่ชีก็แท้งลูกทุกครั้ง จนสามีเลิกราไป สามีแม่ชีอยากมีลูก แต่เมื่อใดก็ตามที่แม่ชีท้องไม่เกิน4 เดือน แม่ชีก็จะแท้งทุกครั้ง แม่ชีจึงเดินทางมาที่วัดแห่งนี้ เพื่อบวชชีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเหล่าดวงวิญญาณ ที่แม่ชีเคยทำลายชีวิตพวกเขาเหล่านั้น นี่สินะ ที่เรียกว่ายอมรับกรรม แล้วเราล่ะ มีกรรมอะไรที่ต้องชดใช้บ้างนะ แต่ถึงยังไงชาตินี้ก็ขอใช้กรรมต่างๆให้หมดสิ้นทีเดียวเถิด ไม่อยากทุกข์ ไม่อยากรู้สึกผิดกับใครอีกแล้ว เริ่มใหม่สินะ กับการปิดวาจา หลังจากที่บัวบูชาถือศีลปิดวาจาครบ 9 วัน ก็เดินทางมาที่วัดเดิมที่อยุธยา เพื่อเอาบุญมาฝากวิญญาณพี่สาว และบัวบูชาก็ได้พบกับภวัตอีกครั้ง เขาก็มาที่นี่ ไม่สิ ต้องบอกว่าเขาอยู่ที่นี่ถึงจะถูก เพราะดูแล้วเขาน่าจะมานั่งสมาธิที่นี่เป็นประจำ อ้าว คุณภวัตมาที่นี่เหมือนกันเหรอคะ ไม่สิ บัวคงต้องพูดว่ายังอยู่ที่นี่อีกล่ะคะ ถึงจะถูกจริงไหมคะ ถูกครับ ยังอยู่ที่นี่ เพราะที่นี่คือที่ที่ผมทำกรรมไว้มากที่สุด ผมจะขออยู่ตรงนี้ จนกว่าทุกอย่างจะจบลง จนกว่าทุกอย่างจะจบลงนี่ ถ้าชาตินี้บัวไม่สามารถทำได้ คุณก็ต้องอยู่ตรงนี้ไปจนตายเลยเหรอคะ กดดันจัง ไม่ใช่ครับ เรื่องของบัวถือว่าเป็นเพียงปลายเหตุ แต่ต้นเหตุต่างหากที่ผมต้องสะสางให้สำเร็จ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป แล้วบัวสามารถช่วยอะไรคุณภวัตได้บ้างไหมคะ บัวบูชาถามด้วยความอยากช่วย ไม่มีครับ มันเป็นสิ่งที่ผมต้องแก้ไขจัดการเอง เหมือนที่คุณบัวเองก็ต้องแก้ไขจัดการเรื่องพี่สาวคุณเองเช่นกัน บัวขอถามอะไรสักข้อได้ไหมคะ ได้สิครับ เราจะต้องเดินในเส้นทางนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่ แล้วถ้าวันหนึ่งเราแก้ไขทุกอย่างจบแล้ว เราจะกลับไปใช้ชีวิตปกติ หรือเราจะต้องทำยังไง มันคงจะเหงาเหงาปลงๆนะคะ คงไม่เห็นในสิ่งที่เคยเห็นอีกต่อไปใช่ไหมคะ ไม่ใช่เลยคุณบัว ทุกอย่างจะยังคงอยู่กับเราตลอดไป เราจะเป็นผู้ที่ช่วยเหลือดวงวิญญาณ และผู้คนที่เดือดร้อน เพราะวิญญาณชั่วร้ายต่อไป ตราบที่เรายังคงอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม และถือศีลปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้ก็จะอยู่และติดตัวคุ้มครองเราตลอดไป ถ้าเป็นแบบนี้ เราเองคงต้องร่วมบุญกันอีกเรื่อยๆสิคะ ครับ เราต้องร่วมบุญร่วมวาสนากันต่อไป เวลาจะนำพาทุกสิ่งทุกอย่างมาสู่เราเอง เมื่อถึงเวลาอันสมควร แต่มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากบอกคุณบัวนะครับ การพลัดพรากคือปกติวิสัย มีพบ มีเจอ มีผูกพัน มีพลัดพราก ผมอยากให้บัวจำไว้ ต่อไปไม่ว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะอยู่ข้างๆคุณเสมอนะครับ สิ่งที่พวัตกล่าวนั้น บัวบูชาเข้าใจและกำลังทำใจด้วย เพราะบัวบูชาเองได้เห็นสิ่งล่วงหน้ามาแล้วในตอนนั่งสมาธิเมื่อครั้งปิดวาจา แต่ยังไม่สามารถยอมรับ ในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ เพราะยังไม่สามารถกำหนดรู้ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อใด จากนี้คงทำได้เพียงตรอมใจและตั้งใจที่จะปฏิบัติธรรม เพื่อที่จะสามารถช่วยเหลือดวงวิญญาณของพี่สาวต่อไป และจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น บัวบูชาก็พร้อมที่จะรับมัน พร้อมที่จะช่วยเหลือ พร้อมที่จะแนะนำ และพร้อมที่จะทำตามหากสิ่งนั้นไม่ผิดถึงซึ่งศีลธรรม ไม่ว่าอีกนานแค่ไหน ก็จะตั้งขอจิตไว้ จะขอปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ติดค้างให้ได้รับอิสระ ได้ไปสู่ภพภูมิที่ควรต่อไป นี่คือสิ่งที่ตั้งใจไว้ของบัวบูชา อภิญญาคือความรู้ยิ่ง การที่คนเรามีอภิญญานั้นย่อมส่งผลดีและร้าย วันนี้โชคดีที่บัวบูชาใช้อภิญญาในสิ่งที่ดีที่ควร และคนอื่นเล่าจะใช้ในทางที่ควรเหมือนบัวบูชาหรือไม่ ไม่มีใครตอบได้นอกจากตัวบุคคลนั้นเอง